ช่วงนี้เมืองไทยกำลังจะย่างเข้าสู่ฤดูฝน เชื้อไวรัสโควิดกลายพันธุ์อาจกลับมาแพร่ระบาดอีกได้นะครับ ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยไม่ประมาท เราต้องหมั่นออกกำลังกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ และทุกครั้งที่ต้องออกไปทำงานนอกบ้าน หรือไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนๆ ก็ต้องอย่ามองข้ามความปลอดภัยนะครับ ด้วยรักและห่วงใยจาก Double A Care ห่วงใยกันและกันทำให้ใจแข็งแรงครับ
ค่ะหลังจากที่เราทำกิจกรรมมาทั้งวันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะมารับประทานอาหารกันค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะรับประทานอาหารกันนั้นนะคะ
รับประทานอาหาร
สิ่งที่เราจะขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ
นี่เลย
มีแอลกอฮอล์ถึง 75%สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9%นะคะ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นนะคะเราก็ยังจำเป็นจะต้องใช้ถุงมือค่ะเพราะจะต้องจับ อันนี้นะคะสามารถสัมผัสกับอาหารได้
ค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือแผ่นผ้าเช็ดทำความสะอาดนะคะ จะบอกว่าอันนี้ถ้าคือเช็ดเสร็จแล้วไม่จำเป็นต้องไปล้างน้ำซ้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ สามารถใช้ชีวิตต่อได้เลยค่ะ คือสะดวกสบายแล้วก็มีกลิ่นหอมที่มาจากธรรมชาติค่ะ จะขาดไม่ได้เลยนะคะ